แฮมนี้ ได้ ทำ อย่างประณีต แต่ผู้ที่ทำได้บอกกับผมว่าตอนนี้ ยังไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่ เพราะว่าความชื้นของเรามันสูง เตาที่สำหรับ จะรมควันเนี่ย เป็นเตาที่เราผลิตขึ้นมาเองนะครับ ที่เมืองนอกเขาสำหรับรมควันเนี่ยนะครับเขามีเตาพิเศษคุมด้วย คอมพิวเตอร์ แต่สนนราคามันก็ตกราวๆเตาหนึ่ง ก็ได้สักตันหนึ่ง ราคาตั้ง 14-15 ล้าน เพราะฉะนั้นเราทำของเราเองถูกกว่าไม่รู้ตะกี่สิบเท่า แต่ก็นั่นแหละครับจะต้องมีการแก้ไขเกี่ยวกับเรื่อง ความชื้นจะต้องเอาความชื้นออกให้หมดเลยทีเดียวแฮมถึงจะได้เข้าท่าเข้าทาง แต่เท่าที่ผมชิม เมื่อวานนี้ ใช้ได้ทีเดียวครับออกมา3อย่าง3รส คือเค็มมากเค็มกลางและเค็มน้อย คนชอบเค็มน้อยกันมากเหลือแต่เค็มมาก ซึ่งก็ไม่มากเท่าไหร่ มีผู้ถามผมว่า ผมไม่ชอบของดิบ ซื้อไปแล้วเนี่ยที่เขาบรรจุถุงขายเนี่ย ถุงละดูเหมือนจะ30กว่าบาทหรือไงเนี่ยนะครับผมจำไม่ได้เพราะว่าส่งให้ไป500บาทแล้วก็เอามาทั้งเบคอนเอามาทั้งแฮมเพื่อจะมาลอง ที่บ้าน ก็มีวิธีครับ เอากระทะเทฟลอนเนี่ยนะครับ ตั้งไฟครับ พอกระทะร้อนเอาแฮมดิบเนี่ยลงนาบ สัก กลับ2ที แล้วก็เอาขึ้น ท่านก็จะได้ แฮมที่แสนจะอร่อยอร่อยรับประทานกับไข่ดาว อร่อยอร่อยนักหนา จะรับประทานกับขนมปังหรือกับข้าวก็ได้แต่ผมชอบรับประทาน แฮมไข่ดาวหรือเบคอนไข่ดาวกับข้าวสวย รับรองครับ อร่อยถึงอกถึงใจทีเดียวครับ จะบอกให้ ท่านผู้ฟังครับ ผมมา เรียกน้ำย่อย กับท่านผู้ฟังตั้งแต่เช้าทีเดียวนะครับ ตอนนี้ท่านคงรับประทานอาหารเรียบร้อยแล้ว แต่ท่านที่ไม่รับประทานอาหารเช้า รับประทานแต่กาแฟถ้วยหนึ่ง ผลไม้สักนิดหนึ่งอย่างผมนั้น ก็คงจะยกยอดไปรับประทานในตอนกลางวัน ผมถามแล้วว่าแฮมเนี่ยมีขายที่ไหน คนขายก็อึกอักอึกอักเพราะว่าการวางตลาดนี้ยังไม่ค่อยแพร่หลาย แฮมนี้ กำลังอยู่ในระหว่างทดลอง เมื่อวานนี้ เป็นการ เอามาโชว์เอามาให้ชิม เพื่อจะได้ติชมกันว่ารสชาติเป็นยังไง จะได้ปรับปรุงให้เป็นที่ถูกใจ ผู้ซึ่งจะเป็นลูกค้า ต่อไป ก็ยังไม่มีวางขายนะครับ ถ้าอยากจะได้ผมว่า ถ้าท่านไปแถวทางดอนเมือง ทางด้านซ้ายมือท่านจะเห็นสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ ก่อนที่จะถึงน้ำมันของบัฟนั่นแหละนะครับ ท่านลองเลี้ยว เข้าไปที่นั่นนะครับแล้วก็ลองไปไต่ถามดูบางทีท่านอาจจะได้ สมความปรารถนา ที่นั่นคงจะเป็นที่รวมของผลิตภัณฑ์ของจุฬาภรณ์พิพัฒน์ มากมายหลายอย่าง ส่วนเครื่องกระป๋อง ที่ผลิตมาจากนครศรีธรรมราชนั้น เห็นผู้ขายบอกกับผมว่าที่ร้านสหกรณ์ก็มีสหกรณ์พัฒนาที่ตรงใกล้ๆพระบรมรูปทรงม้าที่สนามเสือป่านก็มีขายนะครับ ท่านลองชิมดูสิครับ ไม่เลวทีเดียว แล้วในงานเมื่อวานนี้ มีผลิตภัณฑ์จาก สวนจิตรลดา ตามโครงการหลวงออกมาอีก เช่นเห็ดหลินจือ บรรจุ ซองละ100 บาท ผมบอกว่าขอ10 ซอง จะเอาไปถวายพระบวชใหม่ ผู้ขายบอกว่า ค่อยมาเอาทีหลังได้ไหมคะเพราะว่าเอามาโชว์น้อย ถ้าคุณชายเอาไปหมดแล้วมันก็จะไม่มีค่ะ ผมก็เลยบอกไม่เป็นไรหรอกครับตอนนี้ผมยังมีเห็ด ที่ได้มาจากคุณไพรัตน์คือเป็นเห็ดจากเมืองจีนอยู่นะครับ แต่เราต้อง มาหั่นเองด้วยมีด สะอาดและคมๆอย่างเห็ดหลินจือทางสวนจิตนั้นหรือเห็ดหลินจือของบุญรอดบริวเวอรี่เนี่ยนะฮะ ก็เป็นเห็ดที่ หั่นมาเสร็จเรียบร้อยแล้วบรรจุถุง ขายถุงละ100 บาทอันนี้สะดวกมากทีเดียว มีน้ำเห็ดหลินจือ ที่ทางสวนจิตผลิตออกมา เป็นน้ำเห็ดหลินจือผสมน้ำผึ้ง ผมตัดอกตัดใจ น้ำตาลขึ้นก็ช่างแล้วนะแต่ขอลองหน่อย เห็ดหลินจือนั้น มีรสขมเล็กน้อย เมื่อเอาน้ำผึ้งเจือลงไป ผสมกันแล้ว ออกมา รสชาติหอมน้ำผึ้ง ดื่มได้สบายเลย ผมก็ดื่มไป2 อึกเท่านั้นนะครับ คุณหมออารยาคงจะไม่ว่าหรอกนะครับ คือต้องรู้ว่า น้ำเห็ดหลินจือผสมน้ำผึ้งที่สวนจิตทำออกมาเนี่ย เป็นยังไง ที่ผมชิม ก็เพื่อจะได้ เรียนให้ท่านที่ จะ ถวาย ของพระบวชใหม่ ได้บวกเรื่องนี้เข้าไปด้วย คือเห็ดหลินจือ น้ำเห็ดหลินจือผสมน้ำผึ้ง เวลาทำวัดเย็นออกมาได้เวลาหิวโหย เพราะว่าเคยรับประทานอาหาร3 มื้อ เมื่อต้องอด อาหารเย็น ตอนที่เข้ามาบวช น้ำเห็ดหลินจือกับนี่นะครับ จะช่วยท่านเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียว จะช่วยท่านที่เป็น นวกะภิกขุหรือภิกษุบวชใหม่นี่เป็นอย่างยิ่ง สมัยผมตอนบวชเมื่อ40 กว่าปีก่อนนั้น เราเคี่ยวน้ำตาลกัน แล้วก็เล่น แตงเมครับ น้ำตาลหรือไม่งั้นก็โกโก้ ไม่ใส่นมเพราะว่าบวชธรรมยุต ไม่ให้ ใส่นมฉันนมไม่ได้ เนี่ย เราก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละครับเพราะว่า ทางพระอรรถกถาจารย์ ท่านตีความ คำว่าเนยเนี่ย ไปตรงกับ พวก สัปปินะฮะนวนีตัง นะสัปปินวนีตังเนยข้นเนยใส เป็น ของที่ฉันได้ หลังเที่ยงในเวลาวิกาลเพราะถือว่า เป็นยาวกาลิก คือถือว่าเป็น ยารักษาโรค ที่ฉันได้หลังเที่ยงนั้นก็มีสัปปินวนีตังเตลังมัทุผานิตัง คือมีน้ำผึ้งน้ำหวาน เนยข้นเนยใสน้ำมัน นี่ทั้งหมด5 อย่างนี้ หลังเที่ยงฉันได้ พระบวชใหม่สมัยก่อนก็เล่นน้ำผึ้งแล้วก็น้ำตาล นะน้ำผึ้งน้ำตาลเท่านั้นเอง เนยบางทีก็ใส่กัน ทั้งที่เนยนั่นก็คือ ทำมาจากนมนั่นเองครับแต่พระอรรถกถาจารย์ท่านว่ากัน ท่านไม่ทราบว่าการทำเนยเนี่ยมันก็มาจากนม ท่านไปเอาที่ตัวบทว่าเนยข้นเนยใสได้ ก็เลย อนุโลมให้ฉันเนยข้นเนยใสได้แต่ไม่รวมถึงเนยแข็งนะครับ เป็นอย่างนี้ ก็สุดแท้แต่ พระอรรถกถาจารย์ท่านจะตีความเอา สมัยนี้เรารู้เรื่องราวรู้ถึงวิธีทำว่ามันมาจาก นมอย่างเดียวกันแหละครับ แต่เสียงที่มันเรียกตัวอักษรที่เขียนมันผิดกันเนยกับนม แต่ก็มันก็มาจาก นมจากเต้าเหมือนอย่างนมโคหนองโพนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นน้ำเห็ดหลินจือ ผสมน้ำผึ้ง ถ้าจะให้ออกรสยิ่งขึ้นนะครับ บีบมะนาวใส่อีกนิดโอ้โหอร่อย พวกน้ำกระป๋องต่างๆนานาอย่างน้ำสิงห์เฟรช นั่นก็เป็น ของถวายพระอย่างดีเลยทีเดียวครับ เพราะถือว่าเป็นน้ำอัฐบาล ไม่ใช่น้ำรัฐบาลนะพูดให้ถูกต้องน้ำอัฐบาลครับ คือน้ำเป็นน้ำคั้นจากผลไม้ ก็อนุญาตให้ฉันหลังเที่ยงได้ นั่นก็มีของตั้งหลายอย่างเลยเดียวครับที่เราจะถวายพระบวชใหม่ได้เพื่อประทังความหิว คนที่บวชแล้วจะรู้เลยทีเดียวว่าความหิวนั้นเป็นโรคอย่างยอดนะ ความหิวเป็นโรคอย่างยอดนะฮะ นั่นก็เป็นเรื่องของ พระบวชใหม่ ในพรรษานี้ตอนนี้ก็รู้สึกก็บวชกันไปเรื่อยๆแล้วจนกระทั่งถึงวันอาสาฬหบูชาก็งดบวชไปเลย เพราะว่าจะเข้าพรรษาในวันที่12อยู่แล้วครับ พูดถึงเรื่องนี้ ก็อยากจะ แนะทาง เบี้ยวงานให้ท่านสักหน่อย ถ้าท่านลาหยุดงานในวันจันทร์นะฮะ ท่านจะได้ มีวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ถึง5วัน คือวันเสาร์อาทิตย์ ตามปกติวันที่7วันที่8ใช่ไหมฮะ เสาร์อาทิตย์นี้เดี๋ยวผมขอดูหน่อย วันที่8วันที่9ครับ พอวันจันทร์ที่10ท่านลาหยุด11 12อาสาฬหบูชาวันหนึ่ง เข้าพรรษาวันหนึ่งรวมเป็น5วัน โรงเรียนทุกโรงเรียนตอนนี้ ผมพูดว่าทุกโรงเรียนนี่อนุมานเอานะครับ อย่างโรงเรียนราชินีนี่ เขาหยุด วันจันทร์ เพราะว่ามันประดักประเดิด เด็กนักเรียนมาโรงเรียนในวันจันทร์เสร็จแล้ว พอถึงอังคารพุธหยุดอีกแล้ว เสียเวลา ผู้ปกครอง ที่จะต้องมาส่งมารับ อย่ากระนั้นเลย หยุด ติดต่อกันไปเลย เสาร์อาทิตย์ จันทร์ อาสาฬหบูชา เข้าพรรษาเป็น5 วัน เด็กนักเรียนสบายแห่กันไป อย่างนี้ จะไปไหนมาไหนก็5 วันไปได้ อย่างสะดวกเลยทีเดียวนะครับ ผมก็พูดถึงเรื่อง ผลิตภัณฑ์ต่างๆนานาที่จะเอามาถวายพระเนี่ยนะครับ ก็คงจะทำให้ท่านได้ ความคิดว่าจะซื้ออะไรถวายพระดี หนังสือที่ควรจะอ่าน ก็มีหนังสือเกี่ยวกับเรื่อง พุทธวจนะในธรรมบท ซึ่งท่านอาจารย์เสถียรพงศ์ ได้แปลเอาไว้ แปลอย่างที่ ชาวบ้านอย่างเราๆรู้เรื่องนะครับ มีทั้งภาษาบาลี แปลเป็นภาษาไทยและเป็นภาษา อังกฤษ อาจารย์เสถียรพงศ์ แปลมาทั้งหมด ครั้งนี้ก็ เป็นครั้ง ที่แก้ไขเพิ่มเติมนะครับ แก้ไขเพิ่มเติมมา สนนราคานั้น ผมยังไม่ได้เปิดดูเลย เป็นหนังสือที่ดีมากพิมพ์ครั้งที่8แล้วครับ พิมพ์มาทั้งหมดครั้งที่8ครับ ธรรมบทเนี่ยนะฮะ อย่าง ยกตัวอย่าง ใครไม่คิดอาฆาตว่า มันด่าเรา มันทำร้ายเรามันเอาชนะเรามันขโมยของเรา เวรของเขาย่อมระงับ นี่ก็เป็นอุทาหรณ์เป็นธรรมบท เป็นพุทธวจนะบทหนึ่ง ซึ่งทำให้ท่านที่ สอบตกในการเลือกตั้งไม่เกิดความแค้นเคือง เหตุต่างๆที่ทำให้ท่านสอบตก ไม่ต้องไปคิดอาฆาตนะครับ อีกบทหนึ่งก็ได้แต่ไหนแต่ไรมาในโลกนี้ เวรไม่มีระงับด้วยการจองเวร มีแต่ระงับด้วยการไม่จองเวรนี่เป็นกฎเกณฑ์ตายตัว ถ้าอ่านธรรมบทแล้วจะได้อะไรหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับ คนทั่วไป มักนึกไม่ถึงว่า ตนกำลังพินาศ เพราะวิวาททุ่มเถียงกัน ส่วนผู้รู้ความจริงเช่นนั้น ย่อมไม่ทะเลาะกันอีกต่อไป นี่ก็ เป็นธรรมบทซึ่งเตือน ใจตัวเอง ถ้าปฏิบัติตามพุทธวจนะ ในธรรมบทที่อาจารย์เสฐียรพงษ์ท่านแปลออกมาเนี่ยนะครับ ท่านจะมีความสงบระงับ แล้วก็จิตใจจะผ่องใสหน้าตาจะเบิกบาน ที่ผมพูดมานี้ ผมเชื่อว่า ผู้ที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ที่มีพรหมวิหารสี่คงจะเห็นด้วยนะครับ เป็นหนังสือที่เหมาะถวายพระบวชใหม่ครับอันนี้นะฮะ ถ้าจะให้สนุกสนานเกี่ยวกับเรื่อง ความ เป็นไปในวัด ที่อาจารย์เสฐียรพงษ์ท่านเรียกว่าดงขมิ้นนั้น ก็มีอีกครับ คือ สองทศวรรษในดงขมิ้น อ่านแล้วจะวางไม่ลง แต่ก่อนนั้นผมตะลุยอ่าน ตั้งแต่หัวค่ำจนกระทั่งถึงตีสอง อ่านไป ขำไปอ่านไปหัวเราะไป เพราะอาจารย์เสฐียรพงษ์นี่ ข้อเขียนของท่านเนี่ยมีอารมณ์ขันอยู่มากมายเลยทีเดียว ที่ผมยังจำได้มั่นเหมาะก็เกี่ยวกับเรื่อง ครูผู้สอน เป็นท่านมหาชื่อมหาสิงห์ สอนบาลี นักเรียนซึ่งเป็นสามเณร ครูนั้น เป็นพระมหา แต่ท่านเป็นคนอีสาน ท่านพูด ตัวชอช้างเป็นตัวซอโซ่ เพราะฉะนั้น เวลาท่านสอนเรื่องแปลบาลีเนี่ย ท่านก็บอกว่า บรรดาเณรทั้งหลายเณรโน่นเณรนี่ให้จำไว้นะ ว่าภาษาบาลีเนี่ยต้องออกเสียงให้ถูกอักขระฐานกร นะ อย่างตัวชอช้างนี่ ต้องออกเป็นตัวชอช้าง เอ้านักเรียนว่าตาม รัดชุง อันว่าเสือก คำที่ถูกต้องคือรัดชุงอันว่าเชือก พี่มหาสิงห์ทำซะแล้ว สอนอยู่หยกๆว่าต้องออกเสียงชอช้างให้ถูกต้องเช่นรัดชุง ว่าตามไปรัดชุง อันว่าเสือก นี่แหละครับคืออารมณ์ขัน ท่าน เอาไปถวายพระ จะได้บุญได้กุศลมาก เพราะ เท่ากับมี ตลกคาเฟ่ อยู่ในหนังสือเนี่ย จากการเขียนของอาจารย์เสฐียรพงศ์ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นพระบวชใหม่ก็ได้ครับ แต่หนังสือสองเล่มที่ผมพูดมาเนี่ย ท่านสามารถที่จะ หาความ สำราญ ได้จากหนังสือ สองทศวรรษในต้นขมิ้น และก็ได้คติเตือนใจจากพุทธวจนะในธรรมบท อีกเล่มหนึ่ง อย่างแน่นอนเลยทีเดียวครับ นั่นก็เป็นเรื่องที่ดี ผมก็ถ้ามีเวลาก็เปิดอ่านดูเหมือนกัน วันนี้ก็คุยกันมายังไม่ได้คุยต่อเรื่อง ซิดนีย์เลยนะครับ คราวก่อนผมพาไปที่ Fish Market ที่ Waterfront แล้ว มีของขายจำพวกของทะเลกุ้งหอยปูปลา หอยเนี่ยที่เขาเรียกว่า Rock Oyster นี่ หรือ Sydney Oyster เนี่ยแหมอร่อยจริงๆตัวเท่ากับ หอยนางรมสุราษฎร์ธานี ขนาดเล็ก แต่ไม่มีส่วนที่เป็น ยางลบส่วนที่เป็นเหนียวเหนียวไม่มี พอเปิดออกจากฝา ฝรั่ง เขาจะรับประทานในฝานะครับ โรยเกลือลงไป แล้วก็บีบมะนาวลงไป มะนาวที่เมืองนอกนั้นเป็นมะนาวลูกใหญ่สีเหลือง นะ ที่เรียกว่าเลมอน แต่ก็มีมะนาวเขียว แบบกรีนเลมอนเหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่ มักจะนิยม มะนาวเหลือง พอบีบลงไปโรยเกลือลงไปเนี่ยนะครับ หอยมันยังไม่ตายครับ มันจะห่อตัว คงจะแสบแล้วครับ เราก็ทำเป็นไม่เห็นใช่นะ แล้วก็ขออโหสิเขาก่อน ลองบอกกับหอยว่ากูจะกินมึง กูจะกินมึง แล้วก็ เพิ่มความเผ็ดโดยเอาทาบาสโก เหยาะลงไป 2-3 หยด หอยมันจะขับน้ำในตัวมันออกมา อย่าโรยเกลือให้มาก เสร็จแล้วก็ ยกหอยทั้งเปลือกขึ้นมา ใช้ส้อมเล็ก จิ้มเนื้อหอยเข้าปาก แล้วก็ซดน้ำ ในเปลือกหอยนั้นตามลงไป พอเข้าปากเคี้ยวนิดหน่อยมันก็จะละลายหายวับลงไป ในลำคอ ตอนนี้ต้องล้างคอด้วยไวน์ขาว ชาดอนเน ซึ่ง แสนที่จะเข้ากัน ชาดอนเนของออสเตรเลียนั้น ยอดเยี่ยมครับ องุ่นพันธุ์ชาดอนเนของเขานั้น เป็นองุ่นที่ยอดเยี่ยมในบรรดาองุ่นชาดอนเนจากไหนๆก็ตาม แล้วก็ราคาถูกมาก ถ้าท่านไปที่ Fish Market ที่ Waterfront ก็มีขายอยู่ตรงนั้นครับ รวมทั้งอะไรต่ออะไรหลายอย่างอย่างพวก เนยแข็ง ที่ทำ ที่ออสเตรเลีย เป็นเนยแข็งที่สดๆเลยดีมากอร่อยอร่อยโดยเฉพาะครีมชีส คุยเรื่อง อาหารการกินเมื่อวานนี้ จนท่านรู้สึกหิว แล้ววันนี้ก็ยังมาคุยเรื่อง ขาหมูรมควันของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ให้ฟังอีกนะครับ ผมเชื่อว่าท่าน หิวเพียงพอแล้ว แล้วก็เวลาตอนนี้มันหมดลงแล้ว ยกยอดเอาไปพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะครับ จะได้พาท่านไปที่อื่นต่อไป อย่างพาไปที่ The Rock ซึ่งเป็นจุดที่กัปตันคุกย่างเท้าก้าวขึ้นแผ่นดินออสเตรเลียครับ พรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ